สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with Mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์และการเงินนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีธนูตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ทุกท่านสามารถเช็คว่าท่านเกิดตามราศีใดในโหราศาสตร์ตะวันตกได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งก็คือ ห้า ใบด้านบนนะคะ จะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบเก้า มีนาคมค่ะ สองใบนี้นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวชาวธนูนะคะ สองใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่สรุปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากเรื่องการเงินกันก่อนเลยนะคะ จริงๆสถานการณ์ทางการเงินตอนนี้ก็ดูค่อนข้างจะเสถียรดีนะคะ แต่ว่าให้คุณระมัดระวังนิดนึงว่าที่มันดูว่าเสถียรอยู่เนี่ย เอ่อ คุณไม่ได้แบบละเลยนะคะ ปัญหาการเงินของคุณหรือเปล่านะคะ ต้องลองดู ต้องสำรวจดูนิดนึงว่าคุณไม่ได้ละเลยปัญหาอะไรไปใช่ไหมนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่า เอ่อ มันมีปัญหาอยู่ แต่คุณอาจจะแบบ เอ่อ อิกนอมันอยู่นะคะหรือว่าแบบ หลอกตัวเองอยู่ว่ามันไม่มีปัญหาแต่จริงๆว่าดูเหมือนว่ามันจะมีปัญหาอยู่นะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ในเรื่องของการเงินการงาน การงานเนี่ยมันมีแนวโน้มว่า เอ่อ ใครที่ทำงานบริษัทอาจจะมีการโปรโมทนะคะ หรือว่า เอ่อ มี ความคืบหน้านะคะของงานที่ทำนะคะ มากๆเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าอาจจะมีการพัฒนานะคะฝีมือ ในเรื่องของเป็น ฝีมือเฉพาะทางนะคะ มีความก้าวหน้าโดดเด่นนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ทำงาน เอ่อ ในบริษัทนะคะ เป็นไปได้ว่าถ้าคุณขายของออนไลน์หรืออะไรก็ตามเนี่ย ที่มันเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยอดวิวยอด ขายเนี่ย น่าจะดีเลยทีเดียวนะคะ ยอดขายปังว่างั้นนะคะ แต่ว่าช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบรู้สึกเหนื่อยก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าแบบคุณอยากพักเนาะ บางคนก็คือไม่ได้แบบไม่ได้ทำงานทุกวันอย่างที่เคยเป็นมานะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วย เพราะว่า เอ่อ มันอาจจะช่วงก่อนหน้านี้คุณทำงานหักโหมจนเกินไป จนช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณ เอ่อ ไม่ค่อยอยากทำเลยนะคะ ทีนี้ใบสุดท้ายสรุปก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือการงาน ไม่ว่าจะเป็นการขายของหรือว่า ทำอะไรในช่องทางใดก็ตามเนี่ย คุณมีแนวโน้มว่าคุณจะมีคู่แข่งนะคะ ใน การงานแล้วก็การเงินด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็คืออาจจะต้องแบบ เอ่อไม่ใช่ว่าไม่มีคู่แข่งอะคือคุณมีคู่แข่งเยอะนะคะในการ หาเงินนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะถ้าเกิดเป็นเป็นการงานในที่ทำงานก็อาจจะเป็นเอ่อ คู่แข่งของคุณที่จะดูเหมือนว่าจะถูกใจเจ้านายเป็นพิเศษเนาะก็คือมีการแข่งขันกันนะคะ ทีนี้ เรื่องที่แม่หมอจะพูดต่อไปนะคะก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มีปัญหาทางด้านการเงินที่ออกมาลักษณะแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ว่าปัญหาของคุณอาจจะเป็นการงานก็ได้พูดขอโทษค่ะเป็นเรื่องของความรักก็ได้เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำของเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องความรักนะคะเขาเป็นดาวดวงเดียวกันแล้วก็ถ้าใครไม่ได้มีความ เอ่อมีปัญหาเกี่ยวข้องกับความรักเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องฟัง เอ่อคลิปต่อจากนี้นะคะเพราะว่าแม่หมอเนี่ยจะเน้นเฉพาะเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องความรักเท่านั้นค่ะ อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือไพ่ของคุณและเขานะคะ เอ่ออาจจะสลับกันได้นะคะแล้วก็สลับกันได้ทุกใบด้วย เอ่อเป็นต้นว่า สิ่งที่แม่หมอพูดไปเนี่ยถ้าไม่ใช่ความรู้สึกของชาวธนูที่มีต่อคนรักของคุณก็จะเป็นเรื่องราวของความรู้สึกของคนรักของคุณที่มีต่อชาวธนูนั่นเองนะคะเรื่องราวสลับกันได้ค่ะ ตอนนี้เนาะไพ่ประจำตัวคุณเนี่ยเหมือนคุณเนี่ยเป็นคนที่รักคนรักของคุณมากๆนะคะแล้วก็เป็นแบบรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนอ่ะคุณเองคุณก็ยังจะ รอเขาอยู่นะคะคือรอให้เขาเนี่ยปลด ภาระในชีวิตเขา ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ คุณก็ยังรอเขาอยู่เสมอเนาะทีนี้ไพ่ประจำตัวใบที่สองเนี่ยออกมาบอกว่าจักรวาลพยายามปลุกคุณนะบอกว่าตื่นเถอะตื่นอะไรแบบนี้คือ เรื่องราวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นเนื้อคู่กันมาก่อนเป็นคู่กรรมเป็นอะไรเนี่ยคือว่า จักรวาลพยายามจะบอกให้คุณรู้นะคะว่าคุณเป็นคู่เนื้อคู่กันแบบไหนแต่ว่ามันดูเหมือนว่าจักรวาลพยายามจะปลุกคุณแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ตื่นนะคะ แล้วก็คุณเองเนี่ยความรู้สึกในใจของคุณอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งใหม่หรือความรักครั้งเก่าเนี่ยคุณอาจจะแบบไม่ได้สนใจอะไรมากนักนะคะแล้วคุณก็ หวังอย่างเดียวว่า อยากจะ ให้ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณยังคงรอคอยปาฏิหาริย์นะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เอ่ออาจจะมีการส่งข้อความหากันนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ จะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าใครก็ตามที่มีอาการ ซึมเศร้านะคะหรือว่ามีอาการทางจิตเวชเนี่ยอาการของคุณเนี่ยจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงสัปดาห์นี้นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับก็มีแนวโน้มว่าอาการของคุณจะจะดีขึ้นนะคะในช่วงสัปดาห์นี้เนาะ เป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าเหมือนคุณเนี่ยจะได้รับรู้ว่าคู่รักของคุณเนี่ยยังคงรอคอยแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคุณอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามคุณเนี่ยยัง ไม่ ยังไม่พยายามในความสัมพันธ์นะ ยังไม่อยากจะพยายาม เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าอะไร อืม จะบอกว่าบางคนก็จะเป็นลักษณะที่ว่า เอ่อ จักรวาลน่ะเขาก็คือคุณเนี่ยไม่เชื่อนะคะในพรหมลิขิตเนาะ ไม่เชื่อในจักรวาลเนาะ คุณก็เลยรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากจะพยายามเยอะในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยที่ไม่พยายามเนี่ยก็ เป็นเพราะว่าจักรวาลเนี่ยเขาลิขิตมาแล้วว่า ให้คุณรู้สึกแบบนี้นะคะ ก็คือ อย่าพยายามเลยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ทั้งสองคนมันมีคำว่า รักทางไกลนะคะ คำว่าเป็นไปไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยสำหรับใครก็ตามเนี่ย ก็คือจะเป็นลักษณะที่คุณรู้สึกว่าคุณมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อ กรณีที่สองเนี่ยคุณรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้เขาเข้ามาใกล้คุณ เพราะว่าคุณกลัวที่จะรักไปเจ็บไปนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ กลัวว่าจะมีอะไรเข้ามาทำลายคุณ อาจจะเป็นคนรอบข้างนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณรัก กลัวว่าเขาจะทำลายคุณนะคะ ทีนี้จากไพ่ที่เปิดอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะ ก็เป็นไปได้ว่า เอ่อ เรื่องราวของคุณทั้งสองคนเนี่ย ยังคงรออิสระ ให้ตัวเองมีอำนาจมีอิสระในการตัดสินใจเลือกคู่ด้วยตัวเองนะคะ เป็นลักษณะที่ คนใดคนหนึ่งยังมีภาระในชีวิตเยอะอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีการที่ดึงแฟนเก่าของคนใดคนหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นรักทางไกล ได้นะคะ เป็นรักที่มีคู่แข่งได้ค่ะ แล้วก็เป็นรักที่พรหมลิขิตเขากำหนดมาแล้วค่ะ อืม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้คุณและเขานะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็มีแนวโน้มด้วยว่า เอ่อ อาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณด้วยนะ เอ่อ ต่อไปนะคะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ อืม ความสัมพันธ์ของคุณนะ ตอนนี้ก็จะเป็น อันนี้แม่หมอขอให้เป็นของชาวธนูแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นของคู่รักชาวธนู ไพ่ต้องการเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน แล้วก็ไพ่สามารถสลับกันได้ ลองสลับกันเองนะคะ เอ่อ ไพ่เนี้ย อ๋อ ไพ่หกถ้วย reverse นะคะ มาบอกว่าตอนนี้ชาวธนูอ่ะ เวลาที่คิดถึง เอ่อ คนรักเก่านะคะ กรณีที่หนึ่งคือคุณรู้สึกว่าอยากจะอยู่กับเขาไปจนแก่เฒ่า กรณีที่สองเนี่ย คือคุณ ยังรู้สึกว่าคุณยังจะต้องพึ่งพาเขานะคะ อาจจะเป็นเรื่องการเงินหรืออะไร ความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ กรณีที่สามเนี่ยก็คือว่าเป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยรู้สึก คิดถึงเรื่องในอดีตแล้วคุณก็มีแต่เรื่องแบบให้คุณเสียใจนะคะ เอ่อสำหรับไพ่ใบที่สองของชาวธนูตอนนี้ความรู้สึกของคุณเนี่ยเป็นลักษณะกรณีที่หนึ่งก็คือคุณไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์มันนิ่งเฉยแบบนี้ต่อไปแล้ว กรณีที่สองเนี่ยเป็นลักษณะที่คุณก็ยังคอยโกส เขาอยู่นะคะ เหมือนเป็นผีคอยหลอกหลอนไม่ใช่ คือเป็นลักษณะที่ว่าคุณอาจจะไปส่องเขาทางโซเชียลมีเดียนะคะ หรือว่าคอย stalk เขาอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งการกระทำแบบนั้นเนี่ยคุณเองเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะว่าคุณทำแบบนั้นอยู่นะคะ ก็ต้องสังเกตตัวเองนิดนึงว่ามีการกระทำแบบนั้นอยู่หรือเปล่านะคะ ทีนี้สองใบนี้ก็คือไพ่ประจำตัวของ คู่รักชาวธนูเนาะ คู่รักของคุณเนี่ยตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะรับรู้ความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าแบบ เขายังไม่พร้อมนะที่จะมีแบบ ความรักกับคุณที่แบบ จะเป็นระยะยาวถึงขั้นแต่งงานกันหรือว่าใช้ชีวิตจนแก่เฒ่า นะคะ นี่ก็คือยังไม่พร้อมที่จะ เอ่อมี commitment นะคะกับคุณนะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็เป็นลักษณะที่เป็น on off เนาะ เป็นแบบ รักกะปิดรักกะเปิด อืม จะเป็นลักษณะที่ ทำให้คุณสองคนแบบอาจจะเป็นไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ จะต้องมีการควบคุมตัวของตัวเองนิดนึงนะ แล้วก็บางคนเนี่ยความสัมพันธ์นี้อาจจะทำให้คุณทั้งสองคนเหมือน ตัวเองเป็นโรคจิตอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพจิตใจกันด้วยนะคะ ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆคู่นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ใบสุดท้ายให้ค่ะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกคำแนะนำให้ชาวธนูและคู่รักด้วยไพ่คำแนะนำหนึ่งใบค่ะ อืม empowerment นะคะ ก็คือว่าจักรวาลเนี่ยออกมาบอกว่าคือ ให้คุณเนี่ยลองคิดนะคะ ถึง ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันให้ พลังกับคุณแบบไหนนะคะ แล้วก็คุณเองเนี่ยได้รับอะไรจากความสัมพันธ์นี้บ้างนะคะ คือบางทีเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมัน จะต้อง มีการให้อิสระนะคะในตัวเองเพื่อที่จะตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจเลือกคู่รักด้วยตัวเองนะคะ หรือว่าเลือกเอ่อคู่แต่งงานด้วยตัวคุณเองนะคะ ก็ ความสัมพันธ์ของคุณก็ประมาณนี้นะคะ ต้องมีการ ตัดสินใจเนาะ ต้องมีการปลดปล่อย อิสรภาพให้ตัวเองได้มีสิทธิ์ที่จะเลือก คู่ด้วยตัวคุณเองนะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ ท่านใดชอบการทำนายของแม่หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าทุกไลค์ทุกแชร์ที่จะทำให้ อัลกอริทึมของ YouTube ได้กระจายคลิปของแม่หมอให้คนอื่นได้เห็นกันมากๆขึ้นด้วยค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ